สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
เลสเตอร์ได้ตัดสินใจแล้วว่าจะไม่เปิดใช้เงื่อนไขซื้อขาดเซงกิสอุนเด ปีกทีมชาติตุรกีมาร่วมทีมแบบถาวรโดยได้ส่งนักเตะคืนโรม่าเมื่อเสร็จสิ้นสัญญาการยืมตัวการย้ายทีมของอุนแดนั้นเสร็จสิ้นในช่วงเริ่มต้นฤดูกาลโดยสัญญายืมตัวระยะยาวทั้งซีซั่นมูลค่า สามจุดห้า ล้านยูโรพร้อมกับเงื่อนไขซื้อขาดอีก ยี่สิบห้า ล้านยูโรอย่างไรก็ตามมันก็มีความชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆระหว่างฤดูกาลในพรีเมียร์ลีกของทัพจิ้งจอกว่าพวกเขาไม่ต้องการที่จะคว้าตัวอุนแดมาแบบถาวร ตามรายงานจากหนังสือพิมพ์อินเทมโปเปิดเผยว่าเลสเตอร์ได้แจ้งกับโรม่าอย่างเป็นทางการไปแล้วว่าพวกเขาจะส่งอุนแดกลับไปยังถิ่นสตาดิโอโอลิมปิโก แม้แต่ข้อเสนอที่หมาป่าเหลืองแดงจะลดราคาลงจากเงื่อนไขที่ผูกมัดกันไว้ก็ไม่เพียงพอที่จะเปลี่ยนใจให้พลพรรคเลสเตอร์ต้องคิดใหม่ อุนแดทำได้เพียงสองประตูให้กับเลสเตอร์เท่านั้นในฤดูกาลนี้ ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรมิดฟิลด์ดาวรุ่งวัย ยี่สิบเอ็ด ปีจากเลสเตอร์ซิตี้ลงสนามนัดแรกในนามทีมชาติไทยเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา ในเกมที่ทีมชาติไทยลงอุ่นเครื่องแบบ International Friendly May Match ที่พบกับทีมชาติทาจิกิสถานผลเสมอกันไป สองสอง โดยธนวัฒน์ได้โอกาสลงเล่นเป็นตัวสำรองในเกมนัดนี้ ทีมชาติไทยได้ประตูขึ้นนำไปก่อน สองศูนย์ จากสุพนัทเหมือนตานาทีที่ ห้าสิบสี่ และ หกสิบเอ็ด ก่อนทาจิกิสถานจะมาได้ประตูตีตื้นจากเอโซนีในนาทีที่ หกสิบสาม และประตูตีเสมอจากไซลอฟในนาทีที่ เก้าสิบ ของดีล้นทีม ทีมรวมดาวเด่นอังกฤษวืดยูโร ผู้รักษาประตูนิกโป๊ปจากเบอร์สลีย์ จอมหนึบวัย ยี่สิบเก้า ปีเฝ้าเสาให้กับทีมชาติอังกฤษตลอด สาม เกมในศึกคัดบอลโลกรอบคัดเลือก แต่ทว่าโชคร้ายได้รับบาดเจ็บหัวเข่าช่วงท้ายฤดูกาลจนพลาดติดทีมชาติไปลุ้นศึกยูโร แบ็คขวาอารอนวาบิสก้าจากแมนยูไนเต็ด ดาวเตะคนเก่งของปีศาจแดงลงสนามไปมากกว่า ห้าสิบสี่ นัดทำไป สอง ประตู หก แอสซิสต์แต่ด้วยความที่อังกฤษมีแบ็คขวาชั้นยอดหลายคนทำให้เขายังไม่เคยลงสนามให้กับทีมชุดใหญ่สักที กองหลังลูอิสดังจากไบรตัน ได้รับกัปตันทีมไบรตันรักษาผลงานของตัวได้ดีมาตลอดและช่วยทีมอยู่รอดปลอดภัยในพรีเมียร์ลีกมา สี่ ปีติดต่อกันแต่เขายังไม่มีโอกาสลงเล่นให้กับทีมชาติชุดใหญ่เลย กองหลังฟิกาโยโทโมรียืมตัวจากเชลซีไปเอซิมิลาน ได้รับชาวอังกฤษทำผลงานได้อย่างแข็งแกร่งกับเอซิมิลานเขาประสานงานกับซิมงเคียได้อย่างยอดเยี่ยม จนมีส่วนสำคัญพาทีมกลับไปเล่นในถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีกแต่น่าเสียดายเขากลับไม่ได้รับโอกาสจากแกเรต เซาเกต แบ็กซ้าย อารอนแคสเวลจากเวสต์แฮม แบ็กซ้ายจอมเก๋าของขุนค้อนทำไป แปด แอสซิสต์จาก สามสิบหก นัด ช่วยทีมของเดวิดมอยบินสูงจบอันดับ หก ของตาราง แต่ก็ยังไม่สามารถมัดใจนายใหญ่สิงโตคำรามได้ ปีกซ้าย ฮาวิบานจากเลสเตอร์ ปีกตัวจี๊ดของเลสเตอร์ถูกเรียกติดทีมชาติครั้งแรกในเดือนกันยาปีที่แล้ว หลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม เมื่อทำไป สิบสาม ประตูกับ สี่ แอสซิสต์จากการเล่น สามสิบห้า นัด แต่โชคร้ายได้รับบาดเจ็บหัวเข่าจนต้องพักยาว กองกลางเจมส์แมดดิสันจากเลสเตอร์ กองกลางเชิงสูงของเลสเตอร์ยังคงโชว์ฟอร์มได้อย่างสม่ำเสมอ ทำไป สิบเอ็ด ประตูกับอีก สิบ แอสซิสต์จาก สี่สิบสอง นัด แต่เนื่องจากเขามีปัญหาเรื่องสภาพความฟิตจึงต้องหลีกทางให้กับคู่แข่งในตำแหน่งเดียวกัน กองกลางโจวิลล็อกจากนิวคาสเซิลยืมตัวจากอาร์เซนอล แต่รุ่งชาวอังกฤษระเบิดฟอร์มสุดโหดในช่วงครึ่งฤดูกาลหลัง หลังย้ายมาเล่นให้กับนิวคาสเซิลด้วยสัญญายืมตัว โดยทำสถิติยิงประตูในพรีเมียร์ลีก เจ็ด นัดติดต่อกัน แต่ผลงานก็ยังไม่เข้าตาแกเรตเซาเกตอยู่ดี ปีกขวา แจ็คแฮร์ริสัน ลีดยืมตัวมาจากแมนซิตี้ ตัวรุกจากรั้วยุงทองเป็นกำลังหลักที่พาต้นสังกัดขึ้นมาโลดแล่นบนศึกพรีเมียร์ลีก และยังคงรักษาฟอร์มเก่งไว้ได้อย่างต่อเนื่องจากผลงาน แปด ประตู แปด แอสซิสต์จาก สามสิบหก นัด และเขาก็เป็นอีกคนที่ไม่สามารถสอดแทรกแผงเกมรุกของทีมชาติอังกฤษชุดนี้ได้ กองหน้าแดนนี่อิงจากเซาท์แฮมป์ตัน หัวหอกวัย ยี่สิบแปด ปี โชว์ฟอร์มยิงกระจายถึง ยี่สิบสอง ประตูในฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ จนไปเตะตาทีมบิ๊กเนม แต่เขากลับประสบปัญหาบาดเจ็บจนผลงานดรอปลงไปในซีซั่นถัดมา เมื่อทำได้เพียง สิบสาม ประตู อดไปลุยยูโร สองพันยี่สิบ อย่างน่าเสียดาย